ซอยทางวัดเพิ่นนะครับเนาะ ก็คือเป็นสายบุญมาซอยอยู่ตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับเนาะนี่นะครับผู้ใดที่ ก็อยากจะให้เชิญชวนนะครับเชิญชวนไอ้สายบุญนะครับ
ค่ะก็
ว่าผู้ใดจะมาตรงนี้มาจั่งใดนะครับ
ใคร ที่มานะคะก็ มาไหว้พระธาตุนะคะก็เราก็จะมีบริการ
ครับ
ขายของนะคะขายของที่ไปไหว้ไปสักการะองค์พระธาตุนะคะแล้วก็จะมีเสื้อชูชีพแจกให้นะคะ
ครับ ครับ
ลงเรือไปคนละ20 บาทค่ะถ้าเกิดว่าเราเหมาก็200
ครับอ๋อครับก็คือเหมาลำเรือ 200นะครับ
ของที่ไปไหว้พระธาตุกลางน้ำนี่มีอะไรมั่งคะแนะนำหน่อยค่ะ
ก็จะมีบายศรีคู่เล็กบายศรีคู่ใหญ่กระทงพญานาคกระทงบายศรีแล้วก็พวงมาลัยค่ะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ FC ท่านใดสายบุญบ่ได้เตรียมมา
ค่ะอยู่นี่ก็มีบริการ
ก็คือตรงนี้มีบริการให้นะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นเพวัดอะไรนะคะ
แพวัดสิริมหากระจายค่ะ
โอ้ค่ะ
ครับเป็นแพวัดสิริมหากระจายนะครับเนาะ
เก็บค่าขึ้นเรือก็ถูกนะคะก็แนะนำสายบุญมากันได้นะคะ
ครับ สายบุญก็ถือว่ามาทำบุญนะครับมาทำบุญนำกันนะครับเนาะ ครับได้กราบไหว้องค์พระธาตุขอพรนะครับ
แต่หนูขอถ่ายรูปพี่หน่อยนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ได้ กับพี่สองคนเลย
อืมนะครับ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม อีกลูกนะคะ หนึ่งสองสาม ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ